เล่าไปเรื่อยเสือสมิงตะแลมเป็นคนไทยเชื้อสายเขมรอายุเราเลาสัก40ปิปลายปลที่เกิดและเติบโตอยู่ในหมู่บ้านริมป่าตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อช่วงเ้าสัก50ปีที่ผ่านมาช่วงไว้นุม่มก็เป็นช่วงที่คึกขนองตามประษาอยากรู้อยากเห็นและอยากทดลองไปทั่วทิศทั่วแดนไม่ว่าจะเป็นด้านพละกกำลัง เรื่องตีลันฟันแทงตามประสาน่มจนเริ่มมีการตามหาของดีเอาไว้ป้องกันตัวจากคมมีดคมดาบด้วยความที่มีใจเป็นนักเลงชอบมีเรื่องมีเล้าไม่เว้นแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นตามงานบุญงานวัดหรือแม้แต่ตามหมู่บ้านเด่นๆจนมีโอกาสได้ตามเพื่อนฝูงข้ามป่าข้ามเขาไปล่ำเรียนวิชาอาคมกับหมอขมิ้นที่ฝั่งกัมพูชาด้วยความตั้งใจครั้งแรกเพียงแค่อยากจะได้ของดีเอาไว้ติดตัว แต่เกิดชอบใจจนขอฝากตัวเป็นสิษย์ล่ำเรียนวิชาอาคมอยู่ที่นั่นถึงสปีด้วยกันปล่อยให้เพื่อนที่ไปโดยกันข้ามกลับมาก่อนจนพ่อแม่ต่างก็คิดว่าควงถูกขาตายไปแล้วพอรู้จักนิสัยและสันดานของลูกชายเป็นอย่างดีแต่เมื่อเวลาผ่านไปตาแรมในช่วงวัยหนุ่มก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งพร้อมกับวิชาอาคมที่ล่ำเรียนมาจากหมอขมนินั่นก็คืออาคมสายดำ คืนชื่อเรื่องของความเข้มขลังในยานนั้นมาเนินนานช่วงนักตะแลมได้ฉายาว่าเป็นนักเลงหนังเหนียวอยู่ร่วมหลายปีจนอายุอานามเกือบจะ30ก็เลยเลิกลาไปเพราะไม่มีใครกล้าที่จะมายุ่งวุ่นวายมีเรื่องมีราวด้วยแถมยังมาขอเป็นสิทธิเพียงแค่อยากจะได้ของดีติดตัวแบบตะแลมบ้างก็เลยกลายเป็นว่าตะแลมเหลื่อมเป็นหมออาคมไปในตอนไหนก็ไม่รู้ตัว เราได้ใช้อาคมปลุกเสกของอาถรรพ์ต่างๆให้กับสิทธิ์ไปหลายคนเรื่อยมาจนขอพวกนั้นมีความเข้มขลังดังที่ลูกสิทธิ์ลูกหาต้องการนับจากนั้นก็ยังได้ใช้วิชาอาคมช่วยปัดเป่าโลคภัยหรือแม้แต่การทำของไปทำร้ายะลิสตูตามต้องการของสิทธิ์เรื่อยๆมาจนตะแลมมีชื่อเสียงอย่างมากในสมัยนั้นต่อมาจนมีลูกมีเมียอายุอานามกระ่ลวงเข้า40สิปลายปลายเข้าไปแล้วทิดแลมเอง ส่วนทิดแสงเองก็เป็นเด็กหนุ่มหลุนลูกรุ่นหล,นลานอยู่ในหมู่บ้านล,ละแวะกไกล้ๆกันนั่นเพิ่งจะศึกออกมาหมาดๆได้ไม่ถึงปีจากการบวชเรียนมาตั้งแต่เด็กเพราะสมัยก่อนการล่ําเรียนหนังสือหนังหาต้องไปล่ําเรียนกันกับพระด้วยการบวชเป็นสามเนียนอยู่ที่วัดในตัวเมืองจนสามารถอ่านออกเขียนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาสันสกิตจนสามเนียนแสงได้มีโอกาสได้อ่านตำรับตำราหลายอย่าง ทั้งเรื่องที่เกี่ยวกับอภิญญาปฏิหารจากยานตะบะบรารมีก็เลยเกิดความศรัทธาสนใจที่จะบำเพ็ญเพียรภาวนาตั้งแต่เป็นสามเณรหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านก็เลยพร่ำสอนทุกอย่างให้เพราะเห็นว่ามีความมุ่งมั่นเป็นอย่างมากกว่าสามเณรรูปอื่นๆและถ่ายทอดแม้กระทั่งวิชาอาคมต่างๆที่ท่านมีให้กับสามเณรแสงจนหมดสิน้นเพราะเมื่อมีพลังสมาธิจากการบำเพ็ญเพียรแล้วก็ยิ่งเพิ่มพูนความเข้มขลังเข้าไปอีก ตามกาลังของจิตที่ปฏิบัติได้จนเมื่อถึงคราวที่ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุคบพรรษากลาสิกขาออกไปกลับมาอยู่ที่หมู่บ้านเกิดของตนเองช่วงเวลาที่ลูกสิทธิลูกหาของตะแลมกําลังเหมิมเกืมเป็นนักเลงอยู่ในหลายหมู่บ้านโดยความเนื้มเนียมและเจียมตัวของทิศแสงเองช่วงแหลกๆก็เลยมักจะถูกลังแกอยู่เป็นประจำไม่ว่าจะไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็เลยมีความคิดที่จะนำเอาวิชาความรู้ของตนเอง ที่อ่านออกเขียนได้ไปสมัครสอบเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับมาเพื่อประจําอยู่แถวแถวหมู่บ้านเกิดของตนเองเพราะการที่ได้เห็นความเหิมเกริมของนักเลงเจ้าถิ่นที่มีมากขึ้นจนมีชาวบ้านหรือแม้แต่คนทั่วไปที่ทามาหากินต้องถูกลังแกอยู่เป็นประจําหลังจากที่ไปสมัครเอาไว้และรอเวลาที่จะไปสอบอีกจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกันนั้นก็กลับมาฟิตร่างกายของตนเองเพื่อจะให้มีความแข็งแรงมากขึ้น อีกทั้งยังได้เอาปืนพกของพ่อออกมาซ้อมยิงอยู่ที่ไรอยู่บ่อยๆหวังที่จะได้เป็นตำรวจอย่างสมใจของตนเองและพ่อแม่แต่กลับถูกนักเลงลูกศิษย์ของตาแลมเข้ามาหาเรื่องหาราเพราะคิดว่าทิศแสงอยากจะเป็นนักเลงใหญ่โตเหมือนกับพวกตนถึงขนาดที่จะใช้ปืนเป็นอาวุธทั้งที่ครอบครัวของพวกนักเลงพวกนั้นก็มีอาวุธปืนแต่ก็ไม่เคยใช้ส่วนใหญ่นักเลงในถิ่นนั้นจะพกเพียงขีานกับดาบติดตัวเท่านั้น บางคนก็ไม่ได้พกพาอะไรเลยก็มีใช้เพียงแค่มัดเท้าเข่าศอกล้นลวนๆตามภาษานักเลงบ้านนอกเพราะต่างก็มีของดีติดตัวกันอยู่แล้วหนังเหนียวกันเขี่ยงาและคมหอกคมดาบกันทุกคนไม่เคยกลัวใครทั้งสิน้นเมื่อประจันหน้ากันก็เกิดการท้าทายให้ทิศแสงยิงขึ้นมาว่าหากว่ายิงแล้วไม่เข้าก็อย่าคิดเหนิมเกิมอยากจะเป็นนักเลงอีกทิศแสงเองก็ไม่กล้าที่จะยิงเพราะเกรงว่าจะเกิดการผิดพลาดขึ้นมา จากที่ตนเองอยากจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับจะกลายเป็นผู้ร้ายเอาซะเองพวกมันมากันสามคนเมื่อทิดแสงไม่ยอมยิงก็เกิดการทำร้ายยื้อแย่งปืนกันขึ้นทิดแสงเองก็ไม่ยอมเพราะเกรงว่าปืนจะล่านเข้าใส่แต่สุดท้ายเมื่อถูกล้มชกต่อยเข,าข้าก็ควายคว้าป้องกันตัวปืนก็เกิดล่านโป่งขึ้นกระสุนพุ่งเข้าที่ต้นขาของหนึ่งในนักเลงสิทธิของตาแลมฝังในเลือดไหลโกรกสุดลงไปนั่งร้องโอดโอย อีกสองคนตกใจถึงกับถอยหลังกรูดและหลากเอาเพื่อนออกไปด้วยเพราะว่ามีของดีหนังเหนียวไม่เคยพลาดท่าให้กับใครถึงเลือดถึงเนื้อมาก่อนเมื่อเจอเข้าแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ถูกนักเลงกับกายเป็นหมาหลากเอาเผื่อนเพ่นหายไปจากไล่ของทิดแสงทันทีเพราะแม้แต่หมัดเท้าที่มีกันตั้งสามคนก็ยังทำอะไรทิดแสงไม่ได้ทิดแสงเองก็ตกใจเช่นกันเพราะไม่ได้ตั้งใจที่จะยิงแม้แต่น้อยหลังจากเหตุการณ์นั้น ก็เลยไม่กล้าจะกลับไปสอบเป็นตำรวจอีกเพราะเกรงว่าจะมีความผิดที่ยิงคนจนบาดเจ็บไปเรื่องมันไม่ได้จบเพียงแค่นั้นเพราะเราลูกศิษย์ลูกหาของตาแลมอีกหลายคนก็เกิดความไม่พอใจขึ้นมาที่ทิศแสงยิงพวกเ้อง,องของตนเองจนบาดเจ็บและอยากจะรู้ว่าทิศแสงนั้นมีอะไรดีถึงได้ยิงคนที่มีของขลังโกง,งกระพันติดตัวจนบาดเจ็บได้ก็เลยพากันเข้าไปหาเรื่องกับทิศแสงอยู่ในไร่อยู่บ่อยๆ แต่ตัวของทิศแสงเองนั้นก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรดีอยู่แล้วว่าคงจะมีคนที่แค้นเคืองตนกลับมาล้างแค้นอีกเป็นแน่จึงได้พกอาปืนของพอติดตัวอยู่ตลอดเวลาเมื่อจะออกไปไหนมาไหนเจอพวกนักเลงลูกสิทธิของตาแลมเมื่อใดเป็นต้องชักปืนออกมาขู่ทำให้พวกมันเกิดความชงักงนันด้วยความกลัวไปบ้างและหลอดมาได้หลายครั้งที่ริงก็ไม่อยากจะยิงเพราะไม่ต้องการจะมีเรื่องเล่า ไม่เช่นนั้นก็จะแก้แค้นกันไปมาไม่จบสิน้นไม่ต้องทํามาหากินกันพอดีแหละแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดไว้เมื่อทิศแสงชักปืนขู่อยู่บ่อยๆมันก็เริ่มไม่กลัวเพราะคิดว่าทิศแสงคงไม่กล้าจะยิงใครอีกแล้วและในเมื่อไม่กลัวก็คิดว่าเมื่อคราวก่อนน่าจะเกิดจากของขังของคนที่ถูกยิงเข้าไปน่าจะเสื่อมลงจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งคิดได้ดังนั้นก็ตามลาวีทิศแสงจนเกิดเรื่องชกต่อยกันขึ้นจนได้ ด้วยความหมดความอดทนก็ยอมต้องมีการป้องกันตัวกันบ้างเรื่องเจ็บตัวนั้นไม่เคยมีเพราะทิศแสงมีอาคมที่เข้มขลังด้วยพลังจิตที่บำเพ็ญเพียรภาวนามานานตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรเป็นดังเกาะเพชรป้องกันตัวจากสปปรรพสิ่งและศาสตราวุธทุกชนิดแต่เมื่อเจอกับพวกมันทีไรมันก็มากันมากกว่า 3- 4สี่คนทุกทีเกินกำลังที่จะสู้ได้อย่างยืดเยืเ้อก็เลยชักปืนออกมายิงเข้าใส่ ครั้งนี้ตั้งใจจะยิงออกไปด้วยความโมโหไม่ได้เกรงกลัวว่าจะมีความผิดใดๆแล้วเพราะยังไงก็ยังห่างไกลจากเงื้อมือของกฎหมายที่จะเข้ามาถึงเพราะถือว่ายังเป็นถิ่นฐานที่มีความเถื่อนอยู่มากครั้งก่อนตนก็ได้ยิงไปทีหนึ่งแล้วพอเสียงปืนระเบิดโป่งขึ้นกระสุนก็พุ่งเข่าฝังที่ท้องของหนึ่งในนั้นจนมันสุดหววลงไปกองกับพื้นเอามือกุมท้องที่มีเลือดแดงฉานพวกที่มาด้วยกันก็ตกใจถอยหลังกรูด ไม่เพียงแค่นั้นทิศแสงยังยิงเข้าใส่อีกคนจนล้มกลิ่งลงไปนอนร้องโอดโอยที่เหลือก็วิ่งหนีสุดชีวิตเพราะของขลังไม่สามารถการกระสุนของทิศแสงได้เมื่อเห็นเหยื่อที่นอนร้องโอดโอยอยู่ทิศแสงก็ไม่ได้ใส่ใจแยแสะอะไรอีกยัดปืนเน็บเอาไว้ที่เอวแล้วก็เดินหนีจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นถามกลางสายตาของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็พากันสะใจจากเหตุการณ์นั้น ทิศแสงก็เลยกลายเป็นนักเลงปืนไปในที่สุดเพราะหากมีเรื่องมีราวลำพังตัวคนเดียวคงจะลำบากลูกศิษย์ของตาแลมนอกจากจะมีของขังติดตัวกันทุกคนแล้วก็ยังชํำชองเรื่องชอกต่อยมามากกว่าแม้ว่าทิศแสงจะมีอาคมที่สามารถป้องกันตัวได้แต่ก็ไม่อาจจะทานทนพวกหนาหมูที่กลูกันเข้ามาได้นานมากนักปืนจึงถือได้ว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะหยุดความเหิมเกิมของพวกมันได้ เรื่องที่ลูกศิษย์ถูกกระสุนปืนของทิศแสงยิงจนบาดเจ็บไปถึงสองสามลายทำเอาอาจารย์อย่างตาแลมเดือดดาลมากเพราะมันเหมือนว่าถูกเหยียบหน้าช่วงที่ตนเป็นนักเลงไม่เคยมีใครจะกล้ามาทำแบบนี้ได้อยากรู้ว่าทิศแสงมีอะไรดีถึงได้ยิงลูกศิษย์ของตนที่ต่างก็มีของขังหนังเหนียวติดตัวกันทุกคนได้และของขังทุกชิ้นก็บรรจุอาคมขังของตนไม่เคยพลาดท่าให้กับใครมาก่อนตาแลมจอมอาคมขเขมร ให้ลูกศิษย์สี่คนพาไปตามหาทิศแสงที่หมู่บ้านไปถึงก็บุกไปถึงนาเรือนของทิศแสงโดยมีชาวบ้านต่างก็ตามกันไปดูเพราะเมื่อสมัยก่อนนั้นชาวบ้านต่างก็รู้กิตติศัพท์ของตาแลมเป็นอย่างดีว่ามาแบบนี้ต้องมีเรื่องเป็นแน่เสียงลูกศิษย์ของตาแลมร้องตะโกนขึ้นเออโวยวายร้องเรียกทิศแสงอยู่ที่นาเรือนทิศแสงได้ยินเสียงก็รู้ว่าต้องมีเรื่องมาถึงจนได้ จึงได้จับเอาปืนยัดใส่เอวเดิอนออกมาที่นอกชานเห็นหน้าทิศแสงตาแลมกระชักมีดอาคมของตนปาเข้าใส่ขึ้นไปบนหน้าอกชานทันทีไม่พูดมากตามประสานักเลงเก่าทิศแสงยังคงยืนนิ่งไม่รู้ว่าหลบไม่ทันหรือว่าตั้งใจกันแน่จนถูกมีดอาคมของตาแลมพุ่งเข้าปักที่กลางหน้าอกเสียงดังปึกแต่มันก็หล่นลงที่พื้นไม่ได้ละคายผิวของทิศแสงแม้แต่น้อยทำเอาตาแลมกับลูกศิษย์ที่มาด้วยกัน และชาวบ้านที่แอบเฝ้าดูอยู่ห่างๆถึงกับทำตาโตท่าทางตกใจเพราะมีดอาคมของตาแหลมนั้นสามารถนำไปใช้ล้างอาถรรพ์ต่างๆได้ทุกอย่างแม้แต่ผู้ที่มีอาคมหนังเหนียวหรือว่าของขลังอะไรก็ตามแต่มันกลับไม่ได้สร้างความระคายเคืองผิวหนังของทิศแสงแม้แต่น้อยทิศแสงเองก็อยากจะรู้ว่าผู้ที่เป็นเจ้าของอาคมที่ว่าหนังเหนียวจะเหนียวสมคำล่ำลือหรือจะถูกกระสุนปืนของตนฝังเข้าไปที่หลาจนนอนดินมาแล้ว จึงได้ชักปืนออกมาจากเอวยิงโปงลงไปจากนอกชานกระสุนที่เพียงแค่นึกกำหนดจิตลงไปด้วยอาคมชั่วอึดใจเดียวด้วยความชำนาญก็พุ่งฝังเข้าไปที่ไหปะลาลด้านขวาทะลุออกทางด้านหลังของตาแลมหงายหลังผึง่งล้มลงไปนอนล้องโอดโอยไม่ต่างกันกับลูกศิษย์ของตนที่ถูกยิงไปก่อนหน้านั้นแต่ก็ไม่ถึงกับตายลูกศิษย์ต่างก็เลีกูกันเข้าประคองเอาล่างของตาแลมออกไปจากหน้าเลือนของทิศแสง รีบกลับหมู่บ้านของตนเองด้วยความอับอายเป็นในที่สุดท่ามกลางสายตาของชาวบ้านที่เฝ้ามองอยู่อย่างสะใจที่เห็นตาแลมมาเจอกับของจริงเข้าแล้วและโดยความอับอายของตาแลมก็ไม่ยอมออกไปไหนมาไหนอีกเลยหรือแม้แต่ให้สิทธิ์ของตนเองได้พบเห็นเก็บตัวงเงียบอยู่แต่ในเรือนของตนเองตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจนแก่เท่ากลายเป็นคนหลงหลง,ล,งลืมๆจำความอะไรแทบไม่ได้สิ้นหลายนักเลงอาคมในอดีตเสียจนสิน้น เมื่อเจอกับนักเรงปืนพลังจิตอาคมเหนือกว่าเข้าไปไว้พบกันใหม่